ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งดีเจแมนตอบชัด เหตุผลยอมให้ใบเตยช้อปปิ้งแบรนด์เนมเป็นล้าน ขึ้นชื่อเป็นคุณแม่สุดแซ่บของวงการบันเทิงสำหรับใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาร์สยามภรรยาของดีเจแมนพัฒนพล ซึ่งนอกจากนี้ ซึ่งนอกจากความเซ็กซี่แล้วคุณแม่ใบเตย ชื่นชอบการช้อปปิ้งของแบรนด์เนมและแฟชั่นแบบสุดๆ ล่าสุดดีเจแมนพัฒนพล เปิดใจผ่านนายเอนเตอร์เทนถึงเหตุผลเข้าใจใบเตยช้อปปิ้งเก่งวันเป็นล้านว่าใบเตยไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะๆ จริงๆแล้วภรรยาขายและดูของเก่าเป็นสิ่งที่ดี ขายให้ประชาชนในราคาแบรนด์เนมที่สามารถจับต้องได้ เป็นเสมือนการลงทุน โดยส่วนตัวยังมองว่าภรรยาเก่งมาก แม้จะต้องถ่ายละครดึกแค่ไหนก็ตาม ภรรยาจะมาขายของ ยอมรับว่าแต่ก่อนเคยว่าใบเตย เรื่องซื้อของแบรนด์เนม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ว่าแล้ว เนื่องจากของที่ภรรยาซื้อมาไม่ขาดทุน ขนาดพระเครื่องของตนเองยังขาดทุนมากกว่าอีก และไม่ตกใจที่ภรรยาช้อปปิ้งเป็นล้านๆ เพราะเขาซื้อมา เขาก็สามารถขายได้ ด้วยความที่ภรรยาเป็นคนใช้ของแค่ครั้งถึงสองครั้ง แล้วก็ขายตลอด ส่วนเรื่องที่ภรรยาทำก็โดนกระแสดราม่าตลอดนั้น ด้านดีเจแมนเผยว่าเป็นแบบนี้มานานแล้ว แต่เดี๋ยวเบาขึ้นตั้งแต่มีลูก แล้วเห็นหลายคนที่โดนกระแสดราม่าก็เข้าใจ เพราะมันเป็นเรื่องของวงการบันเทิงบ้านเรา สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ ถ้าอะไรที่ทำไม่ดี พวกเราก็จะปรับปรุง แต่อะไรที่เราไม่ได้ผิดอะไรก็จะออกมาพูด ด้านกระแสดราม่าเป็นแม่คนแล้วทำไมเซ็กซี่อีก โดยดีเจแมนเปิดใจว่าตนเองเห็นกระแสดราม่าของภรรยา แต่อยากให้มองว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก และอยากให้ดูหน้าที่ที่สำคัญว่าเขาทำอะไร โดยตอนนี้โลกก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ก็อยากให้ดูภาพรวมภาพกว้าง แต่ถ้าใครติชมก็จะรับไว้ แต่ตนเองรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าดูจากเพื่อนๆที่เขามีลูกกันไปหมดหลายๆคน ก็ยังเปรี้ยวขึ้น ซึ่งคุณแม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถแซบได้ เพราะเขาไม่ได้แซบให้ใครดู เขาแซบให้สามีเขาดู ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ